สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเดดี้ครับ
โอ้พบกับรายการโหนกระเสียง
ครับ
นะครับผมแอดดี้และท่านดรชุมพลมุสิกานนท์ครับ
อืม
เกี่ยวกับเสียงนี่เราต้องโหนกันแน่
ครับ โอ้โหครับ
วันนี้เนี่ยกระแสค่อนข้างแรงสำหรับนักเล่นเครื่องเสียง
อ่า
เพราะทุกคนมีเครื่องเล่นกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์
ครับ
CD อะไรอย่างเงี้ยนะครับดรโดยเฉพาะสตรีมเมอร์นี่ก็ต้องบอกยอมรับว่าแรงจริงๆนะครับ
อืมอืม
แต่แน่นอนครับสตรีมเมอร์มักจะมี DAC ตามมาด้วย
อ่าฮะ
แต่มันมีสตรีมเมอร์ที่ไม่มี DAC ด้วย
ครับ
นะครับผม และกระแสก็คือว่าคนมี amp กับมีเครื่องแล้ว แต่ว่า
อืม
ต้องการ DAC แยกแล้ว อะไรคือ DAC แยกทำไม
อืม
DAC ต้องแยก DAC DAC
อืม
Digital to Analog
อืม
การเล่น DAC แยก
ครับ
วันนี้เดี๋ยวมาฟังกับท่านดรชุมพลเลยครับพี่น้อง
ครับ ก็เริ่มต้นอย่างนี้ครับ อยากเรียนว่าอุปกรณ์ DAC ที่บอกเนี่ยมันคือตัวแปลงสัญญาณจากดิจิทัลไปเป็นอนาล็อก ซึ่งมันก็มีมาตั้งโอ้โหหลายสิบปีแล้ว40
ครับ
ปีเป็นอย่างต่ำๆแล้วล่ะครับ ก็คือตั้งแต่วันแรกที่ทาง
อ๋อ
Philips เขาทำเครื่องเล่น CD ออกมาเนี่ย ตัว DAC เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาแต่มัน built in อยู่ข้างในเครื่องนะครับ
อืม
ต่อมาก็คือนักเล่นเครื่องเสียงระดับ high-end เนี่ยก็มีความต้องการที่อยากได้คุณภาพเสียงที่มันดีขึ้น
อ่า
มันก็มีผู้ผลิต DAC ซึ่งเป็น external คือแยกออกมาจากในตัวเครื่องเนี่ยออกมาขายเปรียบประดุจเหมือนคนเล่นแผ่นเสียงนะครับ คือ
อืม
แรกๆก็อาจจะใช้ไอตัว phono ซึ่ง built in มาอยู่ใน preamp หรืออยู่ใน integrated amp ในสมัยโบราณ
แอม อ๋อ
ซึ่งมันก็จะเป็นบอร์ดเล็กๆ บอร์ดเดียวเท่านั้นเองภาคจ่ายไฟก็ใช้ดึงมาจากภาคจ่ายไฟรวมของในเครื่อง
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
นะฮะก็แยกออกมาเป็น phono แบบเป็น external เป็นแบบ
ต่างหาก
ตัว stand alone ไปเลยงั้นนะคุณภาพเสียงมันก็จะได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะว่าอุปกรณ์อะไรวงจรทั้งหลายแหล่ก็ไม่ต้องประหยัดละนะครับ
อืม
เพราะว่าสามารถทำออกมาขายแยกออกไปเลย
ครับ
ซึ่งตอบสั้นๆแบบฟันธงว่าทำไมต้องใช้ DAC แยกคือเสียงมันดีกว่า
แน่นอน
เสียงมันดีกว่าครับ
อืม
แล้วทำไมถึงดีกว่า เพราะว่าในเนี้ยถ้าเห็นอยู่ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันคือมันสะกด LAIV นะครับออกเสียงว่า
ครับ
life
ครับ
ออกฟังดูดัดจริตนิดนึงนะ
ครับ
คือคุณจะออก life หรือ life
Left
ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันเป็นสัญชาติของมันก็คือว่าสิงคโปร์
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็คือต้นตอเทือกเขาเหล่ากอคือมาจากไอ้ทางกลุ่มของ Denafrips ซึ่งเขาก็ทำไอ้ DAC ซึ่งประสบความสำเร็จมากนะครับ ต่อมาก็คือทางผู้บริหารของทาง Denafrips เนี่ยเขาก็แยกตัวออกมาทำไอ้เจ้าตัวนี้ออกมา
อื
นะครับ แล้วก็วงจรอะไรข้างในเนี่ย
ม
อะไรที่มันเป็นข้อดีของไอ้ตัวไอ้ Denafrips เนี่ยเขาก็ยังคงใช้อยู่อย่างเช่นไอ้ตัวแบบที่ใช้แบบลักษณะที่เป็นวงจรที่เรียกว่าเป็นไอ้ R2R discrete
อืม R2R
R22R R ขีดแล้วก็ 2R
อ่า
นะครับเป็น discrete เป็น resistor ตัวตัว
มันต่างยังไงกับ
นะครับ
AKM ESS 9038
พวกนั้นเป็นชิปเขาเรียกเป็นชิปถอดรหัส
อ่าอ่า
อันนั้นเป็นชิปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ถอดรหัสไป
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีวงจรฟิลเตอร์ มีวงจรไอ้ภาคแบบเป็น analog output ก็มีหลาย ๆ ภาคออกมา
อันนั้นเป็นชิป DAC
อันนี้ของเขาเป็นระบบ modular
modular
เป็น modular แล้วก็เป็น discrete R22R DAC นะครับ
อื
ก็
ม
คือหลักการ R22R DAC เนี่ยคือถ้าในอดีตเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ถ้าไม่แน่จริงนะ
อืม
มันทำยาก
อ๋อเหรอ
มันทำยาก เพราะว่ามันจะทำให้แบบมันทั้งหมดเนี่ยมันทำงานพร้อมกันได้ยังไง ไอ้ตัวนี้เขาออกแบบมาคือดูมี clock อีกตัวหนึ่งสำหรับไอ้ตัว R22R เนี่ยโดยเฉพาะเลย
โอ้
ซึ่งก็ตัดปัญหาไปเลยว่าการทำงานที่ไม่พร้อมกันเพราะว่ามี clock หนึ่งตัวมาช่วยจัดระเบียบให้แล้ว
อือหือ
แล้วก็ตัวถังเนี่ยครับข้อดีมากๆของไอ้ตัวนี้ก็คือว่าตัวถังเนี่ยเป็นระบบ mono คือแบบหมายถึงตัวถังเป็นชิ้นเดียวกันเลย เขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อลด resonance ที่มันจะเกิดขึ้นจากอุปกรณ์ไฟฟ้าข้างในเวลาที่มันทำงานแล้วมันจะสั่นเบาๆ
อืม อืม
นะครับไอ้นี่เป็นอลูมิเนียมขุดขึ้นมาทั้งบล็อกทั้งแท่งเลย
อ๋อถ้าที่ดรดูอยู่นะฮะ
นะครับ แล้วข้างล่างก็ปิดฝา
ครับ
แล้วก็ขาของเครื่องก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น spike ขนาดใหญ่หน่อยเป็นสีทองทอง
อืม ครับ
ผมเดาว่าเป็นทองเหลือง3ตัว
อืม นะฮะก็ต้องเรียกว่า <coughs> นี่แหละฮะเป็นรุ่นใหม่เลยนะ
เป็นรุ่นใหม่ครับ
ที่วันนี้ Audio Nice นำมาโชว์นะครับกับ LAiV Harmony
Harmony รุ่น Harmony ครับ
โอ้สวย
จะเป็น DAC แยก
มากๆ
ซึ่งจะเล่นกับไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์จะเล่นกับ CD Transport จะเล่นกับคุณเอาโน้ตบุ๊กมาใช้ HDMI เสียบเข้าไปก็ได้
อืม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 
แล้วมันถอดได้ถึง DSD
DSD
ซึ่งความถี่มันสูงมากอะครับ
โอ
ซึ่งไอ้สเปคของมันนี่แบบโอ้โหอ่านแล้วแบบว่าขนลุกนะ
้
เพราะว่าแบบถอดอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยครับคุณเดดดี้
ครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยผมก็ใช้เล่นต่อกับ Coaxial นะครับ แล้วก็ RCA ไปสู่ Integrated Amp ครับ
อืม
แต่นอกจาก RCA แล้วมันก็ยังมี XLR ด้วย มีทั้ง Balance แล้วก็ Unbalance นะครับ แต่ว่าด็อกเตอร์ครับ ด้านท้ายนี่มันมีมากกว่านั้นเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
Input ของเขาเนี่ยนะครับมีทั้ง 4 ช่องมีความสามารถในการรองรับสัญญาณ Input ไม่เท่ากัน
อ๋อ
นะครับไอ้ที่มันรองรับแบบได้กว้างสุดก็คือ Input USB กับช่อง Input I square S ซึ่งไอ้ทั้งสองช่องเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการรองรับได้กว้างเท่ากันคือรองรับ PCM ได้ตั้งแต่ 44.1 ซึ่งเป็นมาตรฐานขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุดที่ 768 กิโลเฮิรตซ์นะครับส่วนสัญญาณที่เป็น
อืม
DSD หมายความว่าปล่อยออกมาจากอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือจะเป็น
อ่า
MacBook อะไรพวกนี้นะ DSD 64 ขึ้นไปนะครับ DSD 64 ขึ้นไป ไปจนกระทั่งถึง 192 กิโลเฮิรตซ์นะครับ
โอ้ถือว่าเป็นไงฮะดร
ก็เป็นสูงสุดเท่าที่แบบ DAC ปัจจุบันจะทำได้แล้ว
โอ้โห ฮะไม่ธรรมดา
ซึ่งสมมุติว่าเป็นช่องแบบ basic มากๆ สมมุติคุณมีแบบเครื่องเล่น CD ซึ่งมันปล่อยสัญญาณ digital out ออกมาได้
อ่ะ
นั้นคุณอาจจะใช้ coax ซึ่งประหยัดสุดละ
อืม
แล้วมาเสียบเข้ากับไอ้ตัวนี้
ครับ
coax เนี่ยก็คือ 16 บิต 44.1 อันนี้เป็นเริ่มต้นเลย
อ่า อ่าฮะ
ก็มาถอดแต่ว่าของเขาเนี่ยขาเข้ามาเนี่ยมันจะถูกทำการแบบ เขาเรียกว่า ละทิ้ง clock อันเดิม แล้วมาใช้ clock ใหม่ในเครื่อง
อืม
นะครับ แล้วก็มีการ up sampling ขึ้นมา
โอ้โห
โดยตัวไอชิปที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมันจะทำการประมวลผลเอง
โอ้โห
ทำให้สัญญาณที่เข้ามาเนี่ยมันคือเดิมมันจะมีปัญหาเรื่อง jitter อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
jitter คือการเหลื่อมเวลา
ครับ
เกิดจาก clock 2ตัว clock ของตัวที่ส่งมากับ
อ่า
clock ที่ตัวถอดรหัส
อ่า อ่าฮะ
มันทำงานในจังหวะที่มันไม่เท่ากัน มันก็เกิด jitter ขึ้นมา แต่การที่แบบคุณไม่เอา
อืม
clock ที่ส่งเข้ามาเลยเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มาแบบ sampling resampling over sampling ใหม่เลยเนี่ยแล้วก็ใช้ clock ในเครื่องเนี่ย มันก็ทำให้ลดหรือขจัดปัญหาในการเกิด jitter ขึ้นไปได้หมดเลย
โอ้โห นี่ผมได้ฟังนะทดสอบแล้วฟังด็อกเตอร์พูดรีวิวสำหรับตัวนี้นี่ผมยิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่ครับพี่น้อง เพราะผมอะ ฟังแต่เสียงเลย นะฮะหน้าตาสวยและเสียงดีเนี่ยมาก่อนเลยโหเสียงผมคือว่าขาดไม่ได้เลย
อืม
นะครับสำหรับตัวนี้พอเสียบไปแล้วไม่มี
อ่า
DAC แยก ชีวิตรู้สึกล่มสลายในการฟังเพลงในชุดนั้นอะฟังเพลงอะผม
คือเดิมทีคุณเอ็ดดี้ก็
เลยชอบมากเลย
ใช้ player ซึ่งดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะ
ครับ
เป็น เป็น player ที่มีหลอดเป็นภาค buffer ด้วย
ครับครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ ก็เปลี่ยนมาใช้ external DAC คือตัวไอ้ LAiV เนี่ยหรือ LAiV เนี่ยนะ
ครับ ครับ
Harmony เนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห คือ มันขึ้น <coughs> มันดีขึ้นทุกคือมันเสียงที่ใช่พอถอดแล้วมันไม่ high-end เลยอะแบบ มันเหมือนกับ
พูดเลย <laughs> คนฟังเขาเข้าใจหน่อย
เอาเหรอ
มัน high-end ยังไง
โอ้คือเสียงร้องนี่มันกังวานแล้วมันมี harmonic และเสียง dynamic เนี่ยมันก็ได้เข้ามาอีกและอีกความพลิ้วความเป็นดนตรีที่สำคัญที่ผมรู้สึกได้ที่สัมผัสเรื่องเสียง รู้สึกดนตรีมันใช่อะมันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ มันสมจริงมากกว่า
อืม
2-3 เท่าตัว
ราคาแสนกว่าบาท
ตัวนี้เลย
คุ้มไหม
คุ้ม
อ่า
ส่วนตัวผมก็เคยเล่นแบรนด์ HQ Audio แสนกว่าบาท
อ่าอ่า
เท่าๆกันนี้เลย
อ่า
นะครับก็ว่าขึ้นมากนะ
ฮะ
ไอตัวนี้ก็ ไม่แพ้กันเลย นะครับ
คือ ย้อนหลังไปสักเมื่อ10กว่าปี20ปีที่แล้วเนี่ยนะ DAC ตัวนึงแสนกว่าบาทสมัยนั้นเนี่ยต้องถือว่า เทียบกับ DAC แสนกว่าบาทในสมัยนี้เทียบไม่ได้
อืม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 ตอนนั้น
เทียบไม่ได้ <coughs> แล้วก็
7 ปีก่อนแล้วของผม
DAC DAC สมัยนี้โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้แล้วไอ้การใช้วงจรภายในของเขาเนี่ยซึ่งมันออกแบบมาแบบ
อืม
DAC ระดับแบบเทพมากเลยนะ
อืมอืม
คือถ้าวงจรแบบนี้นะ
อืม
แล้วไปขายมาสัก10ปีที่แล้วเนี่ยผมว่าต้องขายมาไม่ต่ำกว่า300,000นะ
อืม จริงๆด็อกเตอร์รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะ
เออ ครับ
ครับเรียกว่ามาดี
คือตัวเซมิคอนดักเตอร์ข้างในแบบไอ้พวก C หรือว่า R เออพวกนี้ใช้ของดีหมดเลยใช้ Rubicon ใช้อะไรพวกเนี้ยนะครับ
โอ
แล้วก็มี
้
เนี่ยข้างหลังเนี่ยไอ้สาย
ครับ
IEC เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนฟิลได้ อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเสียงไปได้อีกนะครับ
อืม
ขั้วต่อมีทั้ง USB มีทั้ง HDMI มีทั้ง Coax นะครับ Output ก็จะมี 2 ชุด เป็น RCA 1 ชุดมี
อืม
XLR 1 ชุด
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย balance แท้นะ ไม่ใช่pseudo balance นะ
โอ้
ถือว่าเป็น DAC ที่แบบว่าครบอ่ะ
อืม
แล้วส่วนที่คุณอดี้น่าจะชอบก็คือว่ามันควบคุมได้รีโมทคอนโทรลได้
มีรีโมทด้วย
แล้วก็หน้าจอเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามคือ
สวย เออ
input ด้วย
เออ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมเคยเอาไปลองกับเครื่องเล่นซีดีด็อกเตอร์มันซีดีเล่นเพลงอะไรเวลาอะไรมันก็มัน
อืม
sync กันแบบเป๊ะเลยนะ
อ่าอ่า
เวลามันแบบ sync กันเป๊ะเลย
ครับ เหมือนจะแทนหน้าจอของซีดีไปได้เลยแต่ขอโทษเถอะเวลาเล่นจริงๆอ่ะ
ของซีดีแถมได้ใหญ่ขึ้นไปด้วย อ่า
สั่งให้มันปิดหน้าจอเสียงจะดีขึ้นนะ
อ่า
เออ นิดนึงนิดนึง
ก็ น่าจะปิดได้แหละครับนะครับโอ้โหก็สวยนะสีดำอย่างที่บอกว่าโอ้โหเป็นหนักมากด้วยด็อกเตอร์
ครับ หนักหนักหนัก
ลองยกมา
หนักความหนักมาจากหนึ่งตัวถัง <coughs> ซึ่งเป็นอลูมิเนียมขุดทั้งชิ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ข้างในก็อัดแน่นไปด้วยอุปกรณ์
อืม อืม อืม
คือไม่ได้หลงเหลงหลงเหลงเหมือนแบบ
อืม
เออแบบ
อันนี้แน่นเอียดเลยนะฮะแล้วก็หนักหนักมากเหมือนยกถุงข้าวสาร เหมือนยกถุงข้าวสารอ่ะหนึ่งถุงนะครับโดยประมาณ
<laughs>
<laughs> ซึ่ง
อ่า
นานๆทีจะเจอ DAC แบบนี้ปกติจะแบบเบาหน่อยเบาหยองอะไรอย่างเงี้ย
ผมได้ฟังแต่ว่าในเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะครับแต่ก็ฟังเพลงที่มันคุ้นๆ
อืม
เทียบกับตัว player ที่เล่นก่อนหน้าแล้วเปลี่ยนมาเป็นใช้ DAC ตัวนี้
DAC แยก
สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยคือผมรู้สึกว่า soundstage มันแผ่ขยายกว้างออกไปเนี่ยแบบฉีกแนวที่มันตำแหน่งที่มันวางลำโพงเอาไว้สมมติลำโพงวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
เวทีเสียงเนี่ยมันฉีก ตำแหน่งโอบล้อม
อืม
ฉีกกว้างออกไปจากตำแหน่งที่วางลำโพงออกไปอีก
อืมอืม
แล้วก็ แน่นอน Dynamic Contrast
อืม
ดีขึ้นอย่างน้อยๆ 20%
อืม
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเก่งมาก แล้วก็ผิวเสียงครับ
ผิวเสียง
ผิวเสียง
ก็คืออะไรผิวเสียง
ความเกลี้ยงเกลาความละเมียดละไมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ผิวเสียง
อันนี้เป็นคุณสมบัติของ DAC ระดับดีๆ ระดับ High End
อืม
ฟังแล้วต้องรู้สึกว่ามันมีความเป็นอนาล็อกอะ
อืม
อ่า
โอ้โห
ไอตัว player ที่คุณเอ็ดดี้เล่นอยู่เนี่ย ขนาดมันมี buffer เป็นหลอดมันช่วยอยู่แล้วนะแต่พอเล่นผ่านไอ้
ครับ
DAC ตัวนี้มันรู้สึกว่า เฮ้ยแบบ
อืม
เฮ้ยมันไปได้อีกเว้ย
ไป
เออ
โอ้ อ่ะให้ย้อนกลับมานิดหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้โหเดี๋ยวหลายคนถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถมาทดสอบนะครับหรือว่าจะยืมทดลองฟังกันได้นะครับที่ร้าน Audio Nice
อันนี้ถือว่าเป็น DAC ในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวตึงเลย
ตัวตึงเลย
เป็นตัวตึงเลย
confirm นะดร.พล confirm เลย
แล้วก็อีกอันนึงก็คือไอ้โมลาโมล่า
อืม
อันนั้นพี่ป้อม Comfort Sound ขายอยู่
อืมอืมอืม
นะหรืออีกอันนึงก็เป็นตัวตึงก็คือเป็น Hi-Fi Rose รุ่นใหม่
อืมอืมอืม
เบียนัทขายอยู่
ครับ
อันนั้นจะหน้าจอเป็นสี
อ่า
แล้วตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อ่านะครับโอ้แต่ตัวนี้รับรองแน่นถ้าคุณต้องการความแน่น
ครับ
high-end ปึกๆนี่เลยแนะนำ
แต่ผมชอบตรงที่มันกระทัดรัดนะ
อืม
มันไม่เปลืองที่วาง
อืมและสวย
สวย
หน้าตาสวยดุ
ใช่
แล้วก็ดีอ่ะเสียงดีอย่างนี้ครับ ย้อนกลับมาดร. การเล่น DAC แยกไง
ครับ
คุ้มไหม กับการที่เราจะ ลงทุนกับสิ่งนี้เมื่อเรามีแอมแล้วและเรามีเครื่องเล่นแล้ว
คือถ้าคุณต้องการคุณภาพแบบ สุดๆน่ะคืออัปเกรดยกระดับของการเล่นจาก player หรือสตรีมเมอร์ซึ่งมันมี DAC built-in มาแล้วเนี่ย ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ไอเนี้ยคือคำตอบต้องเล่น DAC แยก
ผมเปรียบอย่างนี้ได้ไหมดร.เหมือนกับชุด home theater ปกติเราก็เล่น AVR receiver
ครับ
ก็คือที่มันมี pre กับ power รวมอยู่ในนั้นมันก็เหมือน integrated amp
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณอยากยกระดับในการดูหนังเนี่ยก็คุณก็ต้อง เป็น pre processor แยกกับ power amp แยก
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ลักษณะถ้าเป็นชุดนี้เนาะ
ถูกต้อง
มันเปรียบเทียบกับอย่างนี้ได้ไหมปกติทุกคนมี integrated amp ซื้อ pre แยก แล้วก็ power แยก
อืม อืม
แนวนั้นเลยไหมฮะกับคุ้มกับการลงทุน
คล้ายๆอย่างนั้นน่ะแต่ไอตัวนี้เนี่ยลักษณะของการทำงานเนี่ยมันลึกล้ำไปกว่านั้นอีกเพราะอุปกรณ์ไอ้ข้างในวงจรที่มันใช้เนี่ย
อืม อืม ฮะ
คือมันเหนือกว่าไอ้ DAC ที่มัน built-in มาในเครื่องเนี่ยไปอีกเยอะ นะทั้งเรื่องของภาคจ่ายฟงจ่ายไฟเรื่องของไอ้ระบบในการถอดรหัสเรื่องของฟิลเตอร์นะครับแล้วมันยังสามารถจะสั่งให้มันกลับ
อืมอืม อืม ครับ
phase ให้ได้ด้วย
อืม
เออในกรณีที่คุณไปเล่นกับไอ้ตัวต้นทางหรือซอสเนี่ย
เออ อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็น transport
อืม
อาจจะเป็น transport ในยุคโบราณ
อืม
ซึ่งเป็นของญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องไฟมันกลับ phase มา
อื
เออ
มเจออยู่
มียี่ห้อดังๆในอดีตด้วย
ครับโอ้นะฮะปกติเสียงกับเฟสนี่ ฟังไงฮะดร
เสียงกลับ phase จะรู้สึกเสียงมันไม่แน่น
อืม
มันจะหวงหวงเดี๋ยวมันจะกว้างๆกว้างเดี๋ยวมันจะหาอาณาเขตไม่เจอ ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเออมันเกิดขึ้นตรงไหนแล้วมันไปสิ้นสุดตรงไหนแล้วเบสเนี่ยมันใหญ่แต่มันกลวง
อ๋อ
มันไม่มีน้ำหนัก
อ๋อ อ๋อไม่ควบแน่น
ใช่ครับ
แต่หลงหลงว่องว่องเป็นห้องห้องว่องว่องไป
ใช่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 
อ่า โหเรื่องการกลับเฟสนี่ต้องมาคุยกันอีกยาวเลยนะด็อกเตอร์
ครับ
ด็อกเตอร์พอทราบไหมเดี๋ยวนี้นักเล่นเครื่องเสียงอ่ะมันมียี่ห้อหนึ่งแบรนด์ดัง
อ่า อ่า
บอกว่าอังกฤษแล้วกัน
อ่า
มันมีหลายยี่ห้อนะ
ครับ
เวลานัก set up ระดับ top เมืองไทยนี่เขาไปเขา
อ่า อ๋อต้องกลับ phase เหรอ
เจอบ่อยและเสียงดีเลยเออลำโพงใช่
ลำโพงลำโพง ลำโพงใช่ไหม อืมแล้วแต่ห้องแล้วแต่ห้อง
แล้วแต่ห้องอีกใช่ไหมฮะเรื่องของ
แล้วแต่ห้อง
phase บางทีแล้วแต่ห้องด้วยเหรอดร
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ทุกห้องไป
ไม่ใช่
แต่บางห้องเจอ
<laughs> ถูกต้องกลับ phase ช่วย
อ่า
โดยเฉพาะในห้องที่มันไม่สมมาตรอ่ะคือซ้ายขวาไม่เท่ากัน
ถามต่อถ้าด็อกเตอร์สุดหล่อ กับ phase เนี่ย ทำได้ด้วยวิธีใดบ้างอย่างนี้ทำได้โดยเครื่องเลย แล้วทำ
สลับสลับขั้วต่อสายลำโพง
ขั้วต่อสายลำโพง
อ่า
เอาแดงไปดำแทนดำมาแดงแทน
ใช่สลับ
และนอกจากนี้อีก สลับสายสัญญาณได้ไหมหรือยังไงฮะหรือ
สลับสายสัญญาณ
ไม่แนะนำนะ
ไม่น่าได้
ส่วนใหญ่สายลำโพงไหมฮะ
ใช่ครับสายลำโพงเป็นหลักเลย
อ๋อ โอ้หรือหันหลังฟังกับเฟส <laughs> อันนั้น
<laughs>
เกี่ยวว่าดร
โอ้โหแต่ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่เกี่ยวนะ
เออ
อันนี้กลับหลัง
ครับกลับหลังแล้ว
อ๋ออ่ะแต่ว่า
เออ
เรื่องการ set up เดี๋ยวให้ด็อกเตอร์มาแนะนำพี่น้องบอกเลยน่าฟังมากๆเพราะด็อกเตอร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน คนที่ set up เก่งมากๆโอ้น้าออเก่งอยู่แล้วอุ้ยต้องอยากฟังด็อกเตอร์บ้างไง
โอ้ยเชิญนะอ้อมาเฮ้อะเขาเซตอยู่ทุกวัน เออ โอ้โหผมนี่แบบว่า
ด็อกเตอร์ก็เป็นธรรมดาชุดที่บ้านด็อกเตอร์นี่เราเคยไปส่องบ้าน high-end ท่านด็อกเตอร์มาแล้ว
ผมใช้วิธีการคลานหมอบคลาน
หมอบคานเลย
ผมเป็นคนโบราณอยู่ในยุคหมอบคลาน
ทำไมฮะหมอบคานทำไมฮะ
ก็หาตำแหน่งที่เบสดีที่สุดไง
โอ้โหมันต้องเอาตัวลงกับพื้นอย่างนั้นเลย
ใช่มันต้องคลานหา
จริงฮะ
จริง เอาคุณไปถามน้าอ้อสิว่าเขาทำอย่างนั้นไหม
เออ
เออ
นะน้าอ้อก็ระดับเจ๋งอยู่แล้ว
โอ้เวลาเขาคนไม่อยู่เนี่ยเขาคลานเลยดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออ
คานเลยนะฮะหาเบส
ใช่ใช่
อึงอึงอึง
ใช่ ผมนี่ยิ่งกว่านั้นอีกผมหาเศษตังค์ด้วย ฮะ
อ๋อได้อีก
<chuckles>
นะฮะโอ้โหนะฮะอ่ะก็
ครับ
วันนี้เนี่ยน่าจะได้ไอเดียไม่มากก็น้อยเลยสำหรับการ
ครับ
เล่น DAC แยก
อืม
ควรเล่น
ควร
ควรมีงบควร
อ่า
ลงทุนคุ้มค่าแล้วก็หา DAC ดีๆอย่างวันนี้อย่าง LAiV Harmony นี่
อืม
ถือว่า
ผมเชื่อว่าทุกคน
เราแนะนำตัวท็อปเลยนะ
ฟังออกหมดไม่
เชื่อนะ
มันง่ายกว่าการฟังสายอะไรเยอะเพราะนี่คือเหมือนกับมันใส่
มันเครื่อง
มันเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปใน system อีกหนึ่งชิ้นอันเนี้ย
คำถามสุดท้ายด็อกเตอร์
ครับ
DAC เดิม
อืม
มันสู้ DAC แยกไม่ได้ยังไง ผมอุตส่าห์ซื้อเครื่องละ400,000 500,000มาละ 3-4 แสนมาละ
เฮ้ยอันนี้
แอมนะที่มี DAC ในตัว
พูดยากคือถ้า player คุณระดับตวงแบบว่า
2 ล้าน
ล้านกว่า2ล้านอย่างเงี้ยเอออีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งนะ
คือหรือบาง
เอาเท่ากันดิเอาเท่ากันแอมตัวละแสนกว่าบาทกับ DAC เนี่ยตัวละแสนต้น
อ่า อ่าแล้วคำถามคือ
ทำไม DAC ที่อยู่ใน Integrated Amp แสนกว่าบาทแล้ว200,000แล้ว
อ๋อ
ทำไมต้องซื้อเพิ่มมาด็อกเตอร์มันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
คือ integrate ตัวนั้นเนี่ยมันสมมติตัวแสนกว่าบาทเขาก็ต้องแบ่งออกเป็นว่านี่ภาค
ครับ
pre เท่านี้ภาคขยายเท่านี้ไอ้เป็นภาค
ภาคปีภาค power
DAC เท่านี้
ภาค DAC
มันต้องถูกแชร์กันไปแล้วทั้งหมดเนี่ยใช้ภาคจ่ายไฟร่วมกันแน่นอนคือส่วนมากเขาจะไม่แยกภาคจ่ายไฟ
ใช่ เหลือเท่าไหร่ อ๋อใช้ภาคจ่ายไฟ อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมีภาคจ่าย DAC แยกนี่มีภาคจ่ายไฟของตัวเองนะครับ
แล้วมีคอกอีก
อุปกรณ์ก็คือว่าเป็น discrete เป็นชิ้นๆเป็นตัวตัวไอ้ DAC ที่อยู่ในเครื่องในส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ
อ๋อ
op amp หรือไม่ก็เป็นชิป DAC ตัวเดียว
มันก็แค่นี้
มันเล็กใช่ใช่แล้วส่วนใหญ่มันก็เสียงมันก็ออกเหมือนกับแบบ DAC ที่อยู่ในเครื่องเล่น DVD สมัยก่อนน่ะ
มัน
เพียงแต่ว่ามาอัปเกรดตัวชิปซึ่งเป็นสมองของมัน
ผมโอ้โหด็อกเตอร์พูดแล้วผมนึกถึงอะไรอะ มันเหมือนการเล่นเครื่องเสียงมันเหมือนดอกบัว ที่มันถูกบีบอะก็จะขึ้นจากผิวน้ำอะออกจากโคลนตมขึ้นมาแต่มันไม่เบ่งบานไง
อืม อืม อีกอย่างนึงคือว่าตัวฟิลเตอร์ครับตัวฟิลเตอร์ใน DAC ที่มัน built in มาเนี่ยไม่มีทางว่าจะใช้ฟิลเตอร์ที่แบบว่าคุณภาพสูงสูงหรือมีการแบบ แยกภาคจ่ายไฟมาโดยเฉพาะให้ได้เลย
ไม่แยกอยู่แล้ว
ไม่ยากอยู่แล้วครับ
พอแยกเสร็จ เหมือนดอกบัวที่เบ่งบานมาเลย
ไอ้นี่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกคำนวณมาว่าเออแบบไอ้นี่มาใช้ตรงนี้นี่มาใช้ตรงนี้นี่มาใช้ตรงนี้แล้วแบบแยกกันไม่กวนซึ่งกันและกัน
ไม่กวนเลย
ตัวถังอีกเพราะว่าไอ้ภาคดิจิตอลเนี่ยครับการรบกวนสูงมากในการทำงานในการเวลาที่ไฟไหลผ่านไปเนี่ยดังนั้นเนี่ยไอ้การแยกตัวถังมาเนี่ยแค่แยกตัวถังออกมาก็ดีกว่าแล้ว
อ๋อ อืม โอ้โห โอ้
เออ
ก็ดีกว่าแล้ว
<chuckles>
เหมือนแต่สมัยนี้เขานิยมนะ
ครับ
เวลาโดยเฉพาะหน่วยราชการ
หืม
เวลาเขา จ้างพนักงานคนหนึ่งเนี่ยต้องทำได้ทุกอย่างไง
อืม
นะฮะไม่มีใครหรอกให้ไปถ่ายตากล้องไปมาเป็นการตลาดด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเซลล์อีก
อืม
นะฮะแล้วก็ไปทำบัญชีด้วย
โอ้โห
แล้วก็ยกของอีก
โอ้
มันไม่มีทางดีใช่ไหมฮะ
โอ้แล้ว KPI มันจะยังไงวะเนี่ยเออ
<laughs> อารมณ์เดียวกัน
ฟังแล้วแบบฮะ
คือแยกภาคจ่ายไฟแยกทุกอย่างออกมา
ครับครับ
ถ้าเขาทำอิสระเขาจะมีสมองที่เขาได้คิดอิสระใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปราศจากการรบกวนแล้วก็ทำงานสบายขึ้นอะฮะ
เออปราศจากการรบกวน เออ
อา
โอ้อะวันนี้นะก็ได้ เวลาและขอบคุณดร.ที่มาให้ความรู้แบบเข้าใจง่ายแบบพื้นๆที่นักเล่นเครื่องเสียงสามารถสัมผัสได้และนี่คือ
ครับ
DAC แยกฝากด้วยครับกับแบรนด์นี้นะครับ LAiV Harmony นะครับสามารถทดสอบได้นะที่ Audio Night Center รามอินทรานะฮะกับผมแอดดี้แห่งนี้นะครับหรือใครสนใจนะครับจะสั่งซื้อก็เดี๋ยวทักได้นะครับในเบอร์ติดต่อที่ขึ้นให้แล้วด้วยนะครับก็ให้ดร.ทิ้งท้ายสำหรับพี่น้องที่เล่นเครื่องเสียงหน่อยครับ
อา อืม ปัจจุบันนี้นะครับเราก็ใช้สตรีมเมอร์กันเยอะขึ้น
อืม
บางท่านก็ยังใช้คอมพิวเตอร์ในการฟังเพลงอยู่ด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้มีแอปมีผู้ให้บริการแบบเพลงผ่านมาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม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  ครับ ครับ
หลากหลายเจ้ามากยิ่งขึ้นบางท่านก็ enjoy กับ sound card ไปอัปเกรด sound card
อ่า
ในโน้ตบุ๊กก็โอเคเป็นวิธีหนึ่งแต่วิธีที่ดีกว่านั้นคือรู้กันมานานแล้วแหละคือใช้ external DAC แต่ที่ external DAC เนี่ยมันมีหลากหลายคุณภาพมาก
เนี่ยตัวเล็ก
เออมันก็ตามราคา
อ่า
คุณภาพตามราคาเลยนะคือแต่ต้องยอมรับว่าตัวชิปเนี่ยมันมีความสามารถมากยิ่งขึ้นกว่าในสมัยก่อนเยอะมาก
อืม
เยอะมากจะเห็นว่า DAC ตัวเล็กๆราคาหลักพันเนี่ยมันทำงานได้แบบโหแบบบางที ก็มหัศจรรย์แล้ว
อืม
แต่ไอ้ที่ดีแพงและดีแล้วจบเนี่ยนะครับมันมีตัวตึงให้เลือกอยู่ไม่กี่ยี่ห้อในปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม อืมครับ
ไอ้ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งก็ควรค่าแก่การไปทดลองหาประสบการณ์ในการฟังครับ
อืมครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและโหนกระเสียงวันนี้นะครับแน่นอนว่าเรา
ครับ
สรุปได้แล้วว่า
อันนี้
ไม่มีข้อถกเถียงแล้วนะครับการเล่นแดกแยก
ครับ แหลมๆหน่อยนะครับอันนี้ใช้
หน้าแหลมๆ
เจาะศีรษะศัตรูก็ได้ด้วย
ครับผมฮะด็อกเตอร์
ฮะ ครับ
สวยครับหนักด้วยนะฮะอ่ะ
โอ้โฮ
นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับช่อง Audio Night ทุกช่องทางนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านดร.ที่ให้ความรู้มากๆกับพวกเรานักเล่นเครื่องเสียงกล่าวขอบคุณครับดร.
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ และสวัสดีครับทุกท่าน